สวัสดีครับทุกคน หลบ มาหน่อยก็ดี เสียวหลังโคตรๆเลย เสียวมันที่มันที่เสียวที่มันจะชนหลัง สองมือก็ไม่ได้ คนเข้ามาดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ตรง สุสานดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราไปก่อนที่เราจะไป สถานที่ อื่นนะเรามาดูตรงนี้ แถวๆสุสานดีกว่า เคยมากับเดมอนอยู่ แห่งหนึ่งว่าทุกคนเคยมาแล้ว EP ไหนหรือเปล่าจำไม่ได้ หามาหลายเดือนแล้ว อะไรวะ เอาแล้วนะ คือใครความสงสัยของเรา สุสานนี้ มันจะน่ากลัวอย่างที่คิดไหม <coughs> ทำไมจะไม่มาหรอกกลัว มีแต่ คนจีนนะ ถือกว่ามีแต่คนจีนทั้งนั้นเลยนี่ ที่เขาเสียชีวิตไม่ใช่คน ไทยคนจีนก็จะภาษาแบบว่า ภาษาคนพูดไม่ชัด ทางเข้ามา โอ้โห ถ้าไปมันจะรับทางไหนวะ วัน จะไม่กล้าไป ทางนู้น จะไปดี ไป มีอะไรขัดข้อง ว่าต้องไปนะถ้าไม่ไปก็ เราก็ไม่คลายความสงสัย เอาวะ สู้ มันลัดไปถนน มีโซลาร์เซลล์ด้วยเขาทำอะไร อย่าเพิ่งสนใจโซลาร์เซลล์เลยนะ ไปดูก่อน จะไปทางไหน ดีมากลางวัน ถ้ามากลางคืน ฉันคงไม่กล้ามา มันออกมามันลัดมาทางไหน เฮ้ย <coughs> เฮ้ย ทำไมมันคุ้นๆจัง เหมือนฉันออกมาจาก <coughs> จะบอกนะว่า อ๋อ เราออกมา เฮ้ย นี่ไง ฉันว่าแล้วมันต้อง เฮ้ย ฉันว่าแล้วมันต้องออกมาทางนี้ จริงๆด้วย โอ้โหถนนใหญ่ซะด้วย เอาวะ ขี่เองปั่นไม่ใช่ขี่ผิดปั่นระวังด้วยกัน เอาหน้าซอยเราดีกว่า อย่างน้อยก็ออกมาแล้วก็ต้องออกมา ตรงไปแล้วกันไม่ต้องเลี้ยว เหมือนพาทุกคนมาดูทางใหม่ด้วยกัน เอาวะ ตกแน่ๆเอาเราตายไหมเนี่ย ออกมาถนนใหญ่ สู่โลกภายนอก ผมไม่ว่าหรอกมั้ง ว่าอะไรที่เสียวหลัง เสียวหลังมาก ต้องขี่อ้อมๆ อย่าขี่ ใกล้ๆมารถมันอยู่ข้างหลัง ทางเข้าหมู่บ้านเราก็มีไง เออ โอ้โห ออกมาต้องออกมาเผชิญหน้ากับอะไรนี่ อืม ไม่ออกเหมือนจะออกมาคนเดียวด้วย โอ้โห พอพ่อแม่รู้ว่าเราออกมาถนนเขาเอาเราตาก็ปรับเนี่ย ให้ตายสิ ปกติจะผ่านแต่ในบ้านไม่เคยออกมาถนน แต่ก็ออกมาถนนแล้ว ก็ต้องออกต้องยอม โอ้โห ดอกขวาซึ่งรถเล็กรถใหญ่เลย เอาอะ รถเล็กใหญ่ แต่ไหนก็ผ่านไม่ได้ อันนี้มันเป็น มันรางแล้วทุกคนตรงนี้ ไม่ว่าเป็นศูนย์ขายรถมือสอง ล้างแล้ว โอ้ไม่กล้าออกไปถนน จริงๆเลยอะ เอาจริงๆเลยนะไม่กล้า เสียรถชนหลัง ไม่รู้จะมาอีกสักกี่คันก็ไม่รู้ มันหยุด โชคดีนะนี่เราเลี้ยวทันไม่น่าเขาถอยชนแล้วนี่ โอ้โห นี่ศูนย์นิสสัน เฮ้ยตรงนี้เขา มาทำใหม่แล้วเนี่ย สาขาบ้านบัวทอง โอ้โห เลี้ยวกลับบ้านอย่าง ปลอดโปร่งปลอดภัย เสี่ยงจริงๆ เดี๋ยว มาเลยทำไมเนี่ย มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วย โอ้ ที่ว่าไซมอนทำไมว่าเนาะ ให้มาวัดเฮ้ยมารับไม่ใช่วัด วัดมารับมาหลัง มาอะไรนี่แบบถามหวาดเสียวจริงๆ หลังคาต่อหลังคาเพิ่ม ไปดีกว่า เพิ่งไปครั้งนั้นไปตัวหานั้นครั้งแรกด้วย <laughs> ไม่เคยไปก็อยากรู้ว่าถ้าเราไปนู้นมันจะลากเราไปทางไหน เนี่ยนะมันเนาะมันลากไปทาง มันลากเราไปถนนทุกคน ไอเราก็รู้ว่ามันลากไปทางไหนซะอีก นึกว่าจะพาลัดหลงเนี่ย พาลัดไปถูกทางเสียด้วย ไอเราก็ใจเต้นตึบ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  นึกว่าออกไปไหนออกไปถนน เสียงรถชนหลังวับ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 เลย รถก็วิ่งเร็วด้วยรถก็ ไม่ธรรมดาธรรมดาด้วย รถก็ไม่ธรรมดาด้วย มีแต่ผู้ขับเร็ว มีแต่ผู้วิ่งเร็วไม่มีใครเกรงใจนักปั่นของเราเลย เสียวหลักหวัดเสียวจริง ข้างหน้าข้างหลังไม่ออกไปแล้ว มันว่าเสียวเหลือเกินเสียวที่ว่า จะสอยหลังสิ รถนะมันพร้อมที่จะชนเราได้ทุกเมื่อไม่ใช่ รถ แต่อินตาขับรถทุกนั้นดีนะที่เราหลบถ้าเรา มัวจะหันมอง ซ้ายหรือขวานะไม่มองข้างหน้านะแต่กล้องเห็นนะ ไม่นั้นเขาถอยชนแล้วเขาเหยียบเรานะ โชคดีแค่ไหนนะที่เราหลบ ถ้าเราไหวตัวทันเราหันมาทันก่อนหันมาซะเสียก่อนไม่นั้น คงเสร็จล้มทุกนั่นแหละ รถใหญ่นั่นแหละ ถูกไหม หยุดเราอยู่ท้ายรถเนี่ยเขามองไม่เห็น เพราะกระจกมันก็มีซ้ายแค่ซ้ายขวา มันไม่ได้มีกระจกหลังถ้ามันมีกระจกหลังเขาคงมองเห็นนั่นแหละ เออใช่กระจกเดียวเขาเอิ้นว่ากระจก ถ้ามี กล้องหลังนะ เขาถอยเขาคงเห็นอยู่ เขาถอยเขาคงเห็นนั่นแหละว่าเราอยู่ท้ายรถเรา มีนะก็ชนนั่นแหละ กลางลำ โล่งอกโล่งใจขึ้นมาทันที สงสัยไปหาน้องวิน เดินไปขนาดนี้ น้องวินนั่นแหละคงไม่มีใครหรอก สงสัยน้องวินไม่ได้มาหาสงสัยพวกเขาก็ต้องไปหาเอง เดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็ไปลง YouTube แล้วก็มาดูกันว่ามันหวาดเสียวแค่ไหน โอ้โหขาแทบจะอ่อนแรงเลยเมื่อกี้ ทั้งระแวงว่าคนจะจับไปปั้มทั้ง ระแวงรถจะสอยหลังทั้งระแวง รถตู้จะเบรกระแวง รถจะ เฉียดหลังไปเฉียดเราไป โอ้โหระแวงมาก ระแวงมากเลย ระแวงแบบสุดๆ ถ้าเราไม่ระแวงรถจะชนนั่นแหละ รถเยอะด้วย ไม่ใช่ไม่น้อยไม่ใช่ไม่เยอะเลย เยอะ จะเสียด้วย ยังดี ที่หลีกทาง รถใครอะ1 2 3 4 5 5 คัน 4 5 คัน ใคร ไม่น่าจะมา เห็นไหม พอมาจอดเรียน ไหนดูสิ เฮ้ยทำไมเก้าอี้มันลากมาข้างนอกเนี่ย มันจะเป็นอยู่ในห้องน้ำ เอาสัก 20-30 นาทีก็พอ วันนี้อากาศ ดูไม่น่าไว้ใจ น่าจะเสียงนี้แหละตั้งแต่รถคันนั้นถอยมาน่าจะเหยียบอันนี้แหละ เสียงตู้นึกว่าระเบิดเนี่ยเหยียบขวดแน่ๆเลย เหยียบสิ่งนี้ แน่ๆ ว่ารีบไปดีกว่า อยู่การจ้งการทุ่งการแจ้ง นี่ รีวิวจักรยานไม่ใช่ดูฝน แต่ว่ารีบไปเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวฝนเทลงมามัน จะลำบาก ตอนแรกแดดก็ยังออก มืดครึ้มไวจัง เนาะ ของหน้าเอ่ยชื่อเปรม บาส เคิร์มไปหน่อย แต่ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวว่า อากาศมันใกล้เข้ามาทุกที แล้ว ไฟแดง แสดงว่า มีคนในรถถ้าไม่มี ก็คงเป็น ก็คงไฟแดงผมไม่ขึ้นหรอก ที่ใหม่ๆเมื่อกี้ไปแล้วไง ฝนตกแล้วก็หลบอยู่ตรง สนามกอล์ฟ ตรงสนามกอล์ฟก็ ปลอดภัยดี ฝนตก ฝนตกไม่เปียก ถ้าฝนสมมติฝนตกแล้วโทรศัพท์เราไม่เปียกนะ ก็คงจะดีแหละถ่ายได้ต่อ แต่ว่า อันนี้ในฝน อันนี้โทรศัพท์ไม่ได้กันน้ำ กันถ้า โทรศัพท์กันน้ำคนเปียก ก็ถือว่า แลกกัน โอ้โหลมกระโชก มา ถือว่าเย็นดี ไปเกิดอยู่ห้องน้ำ กลัวไปต่อไม่ไหว รู้สึกฝนลงไหม ใช่ด้วย พอดี โชคดีมีที่หลบ ฝนตกพอดีเลย
ตรวจคัดกรอง
ไม่เป็นไร
เตรียมคัดกรองและตรวจ ไม่ ที่ออกงานเงิน
ลมโต
ไปออกงาน
ฝนตกที่ไหน ฝนตกในสนามกอล์ฟก็คง จะต้องจอดพัก ฝนตกนี้ก็ต้องนั่งก่อน
มาสักกินไหม เดี๋ยวคนละขวดสองขวดเมื่อบ้านไหน
แล้วใส่ข้าว
เออ
แสดงว่า แสดงว่า พอมีเรียกหรือบริหารจัดการเรียกสหาไม่มาแบบทำไมมีหน้าไม่เห็น
ก็เป็นงานเป็นตัว
ตกเพื่อต่อไม่ได้นี่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ
แต่ มีรถคน แต่ว่าสนามบ่ไหวมันมีปัญหา
อะไร ผ่านมาถึงนี่พอดีเลยจอดนะ
ถ้ามันหยุดในสนามก็แค่นี้
ไม่เช่นนั้น คงเปียกเนื้อตัวแล้ว
เอาแต่เป็น
นั่นแหละ
นะ เออของสองกัน
ตั้งไงนั่งกินนี่แล้วก่อนนะ
เอาสามกระป๋องไหม
มันบอกคำไว้
หยุดตกค่อยไปต่อ
แต่ว่า
เรา สว่างกว่านี้
มาแบบนี้ มันตกต่ำตกต่ำ
ฝนตกนี้ฉันไม่อาจไปไหนต่อได้
เออรอ
โอ้โหตกแรงขึ้นก็นึกว่าเบาลง ไม่จะเบาลงตกหนักกว่าเดิม แต่ยังจักรยานก็ลุ้นเข้ามาไม่ ยังไงก็ต้องเปียกอ่ะ เออ ฉันมาตกที่นี่หลับนะตรงนี้ เออ ไม่เคยรู้จักคนชอบจริงนะปกติร่างกายรีบออกไปแล้วผมมารออยู่บ้าน เนี่ยอันนี้อะไรมารอ ฝนหยุดตกตั้งแต่ตอนนี้ เออ แต่ว่าฝนตกไม่นานนะจะได้ไปถ่ายต่อ เออเนี่ยจะแบบนี้ ฝนตกนะครับแต่ ไม่ธรรมดาเลย ผมมารอตรงนี้ตรงไหน หายไปหยุดตกแล้ว ไม่จะหยุดตกสักทีนะเนี่ย เดี๋ยวเล่นเกมปั่นก่อน จักรยานมันเปียก ไม่รู้ว่าจะตกเบาหรือตกแค่สักแป๊บ ไม่ไปต่อสักหน่อยเลย